อุ้ย อุ้ย อุ้ยทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BPHz นะคะท่านผู้ชมก็วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟต่างประเทศกันเนาะก็เป็นเล่นเป็น Murder โอ้ยทำไมธนูเต็มเลย เล่นในมินิเกม Murder ก็อยู่ในเซิร์ฟของ MC Universal ใช่ไหม Universal Craft เหรอ โอเค ก็นั่นแหละแพนอาจจะอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมก็แพนคนโง่อังกฤษไงแพนพยายามพัฒนาตัวเองแล้วแต่มันก็คือมันความที่แบบว่ามันไม่ชอบอะทุกคนคือแพนเป็นคนที่ไม่ได้เกลียดภาษาอังกฤษนะแต่แบบ แค่รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ชอบในแบบภาษาอังกฤษอะคือชอบภาษาจีนมากกว่าอะไรเงี้ยนั่นแหละ แล้วอันนี้คือทำไมมันมืดจังวะเนี่ย ก็เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนก็เก็บทองไปก่อน อันนี้คือจะบอกว่าท่านผู้ชมสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะคะก็เป็นเซิร์ฟ ID แท้เนาะ คนก็เยอะอยู่เอ้ยไม่ใช่ ID แท้พูดผิด ID เถื่อน คนเยอะอยู่นะประมาณ 3,000 4,000 อะ คนคิดว่าใครเป็น แพนไม่รู้หรอก อ๋อเฮ้ยผู้หญิงเป็น ผู้หญิงเป็นเอ้า เมื่อกี้ไม่เห็นไอ้บ้าแบบมันมืดอะ แบบมันมืดอะแล้วมันไปไงวะ Murder Lift เหรอ10 นาที10 วิจะเริ่มแล้วทุกคนก็นั่นแหละแพนอาจจะพูดมากไปนิดนึง โอ้ยอินโนว่ะโหอยากเป็น murder เลยไม่เคยเป็น murder ในเซิร์ฟแบบเนี้ย ส่วนมากเป็นจะเล่นแต่เสกสินไง อะไรเนี่ยเอ้ย skin pony ว่ะ ทุกคนคิดว่าใครเป็นยังใจเย็นใจเย็นยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มเฮ้ยไอ้นี่มันตามอ่ะเฮ้ยเอ้า จบแล้วไม่ทำอะไรเลย อะไรวะเนี่ยมาตาแรกก็ตายเลยเพราะมันมีจัดอันดับการฆ่าด้วยเหรอ โอเค map park นี่ว่ะ murder โอ้ยไม่ใช่อินโนว่ะ จบละ อยากเป็นบ้างอ่ะขอเป็นบ้างดิ ตาหน้าเราอาจจะได้เป็นทุกคนก็นั่นแหละ เดินไปเรื่อยๆตามภาษาอินโนทั่วไป เดินค่ะเดินเดินเดินค่ะเดินเอ้ยอันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยรถไฟอ่ะ ของเสกสินมันใช้ไม่ได้ไงก็เลยลองดูอันนี้ใช้ได้ไหม มันใช้ไม่ได้เหรอมันใช้ไม่ได้แหละ มันควรใช้ไม่ได้แหละ โอเค เดิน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  แต่อันนี้มันดีอย่างคือแบบมันตายแล้วคือมันเห็นศพไอ้นี่ไงเห็นศพแล้วจะได้รู้ว่าใครเป็น murder อุ้ย อุ้ย อุ้ยทุกคน โอ้ oh my god เฮ้ย โห เหลือกี่คนนี่ เฮ้ยโอ้โห คือเยอะเกิน เฮ้ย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  ขอร้องขอร้องอย่ามาแถวนี้ ทุกคนเพนเหลืออีกสองทอง สองทองจะได้ธนูแล้วทุกคน อดใจรอนิดนึง ทุกคนทำไมมันตายกันเยอะขนาดนี้ไอ้ดำเป็นแน่เลย ไอ้ดำแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ ทุกคนแพนกลัวจริงนะ เฮ้ยแม่งมีทองเลยวะแถวนี้ หุยทำไมไอ้ชื่ออะไรวะ Murder เก่งยังวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนมันเริ่มหลอนเว้ยเอาจริงคือแบบเห็นศพคือแม่งตายกันขนาดนั้นอะคือมันเกินอะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนไอ้นี่แน่เลย ทุกคนช่วยด้วย ไอ้นี่เป็นแน่เลย โอ้แล้วแพนมาเหมือนมาโอ้โหตรงนี้แม่งก็มีศพทำไมตรงไหนแม่งไปตรงไหนก็หลอนวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนจริงจังนะเนี่ย ทุกคนคิดว่ามันเห็นแมนปะถ้าแพนมาเนี่ย เฮ้ยแม่ง เหลือคือไม่ murder ด่านนี้มีกี่คนวะ ไม่รู้อ่ะแพนยังไม่เคยเล่นอ่ะ เฮ้ยทุกคน ตอนนี้เหลืออินโนอยู่2คนว่ะเฮ้ยไอ้นี่เปล่าเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ แพนไม่รู้ ก็แบบโหดเกินไงทุกคนโอเคไป ก็แบบขึ้นชื่ออะ <laughs> ไม่รู้หรอกเมื่อกี้นี้มาต่ออีกตานึง เล่นเอ้ย map อะไรอะไม่เคยเล่นเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ๋อ map มันก็แบบเดิมนี่หว่าใช่ป่าวะไม่รู้อะแพนไม่เคยเห็นตรงนี้มั้ง ของเสกสินคือมันจะไปเกิดไอ้ตรงนั้นอะอันนี้มันไม่ได้เกิดตรงนั้นโอ้ยอินโนอีกแล้ว แม่งตามล่าหาการเป็นนักฆ่าแม่งไม่ได้ พอมันไม่ได้อยากจะเป็นแม่งก็เป็นแต่ตอนนี้แม่งอะไรวะเนี่ย ทำไม skin สตีฟมันไม่เหมือนสตีฟเลยวะทุกคนอ๋ออันนี้มันเป็นเหมือนเป็น skin ไม่ใช่แบบ default นี่หว่า เป็น skin แบบเฮ้ย ระแวงว่ะไอ้นี่มาอีกอะ เฮ้ยขอร้องอย่าเป็น นายอย่ามาฆ่าเรา ไอ้นี่ปะเนี่ยเฮ้ยไม่แน่นะทุกคนไม่แน่นะจริงเฮ้ย เฮ้ยอย่าตามดินาย คิดว่านายโหดเหรอฮะนายมาตามเราดิ นายอย่าป๊อตดินายอย่าเดินตามเราดิ เฮ้ยอะไรอะ อะไร อะไรใครเป็น มันยุให้แพนขึ้นไปตรงนี้แปลว่าอ๋อมันเป็นทางลับโอ้โห เห็นศพนอนตายอยู่ 3-4 ตัว น่าจะรู้ว่าฆาตกรน่าจะอยู่แถวนี้นะ น่าจะไอตัวนั้นแหละ น่าจะไอตัวนั้นแหละทุกคนเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นเฮ้ยตัวนั้น อุ้ยโอ้ยไม่ใช่เว้ย เอาไม่ใช่หรอนึกว่าไอตัวนี้ไปก็โอ้โหขนลุกเลยบ้า โอเคไป เฮ้ยมันเล่นง่ายจังวะ ไม่หรอกเราฟังภาษามันไม่รู้เรื่อง ภา <laughs> ษาเขาแบบมันอ่านไม่ออก <laughs> ไม่รู้เขาพิมพ์ภาษาอะไร นั่นแหละทุกคน ไม่ถ้าเป็นภาษาไทยคือคนเราอ่านออกกันใช่ไหมล่ะก็แบบมันจะแบบระแวงตลอดเวลาเว้ย ขอเป็น murder เหอะขอเป็น murder เหอะขอบ้างขอบ้างโอ้อินโนแยะ อ๋อแบบนี้มันเป็นแบบห้องสมุด เฮ้เฮ้เฮ้คลังสมุด เฮ้ยทุกคนมันก็ ไม่ได้ lag อะไรมากนะทุกคนสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะเว้ยคือแบบ มันลื่นดีอะไม่มันเป็นที่เน็ตปะวะไม่รู้อะ เดี๋ยวแพนไปอยู่หอปุ๊บคือเน็ตกากทันทีเลย <laughs> ไม่รู้ว่าแพนอยู่ตาอยู่ต่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเจอศพอะสองตัวเลย ใครเป็นวะ ทุกคนแพนว่าอยู่แถวนี้แหละแพนว่าอีฆาตกรอีตัวนี้เปล่าไม่ใช่หรอ โอ้ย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 เอาอะไรเนี่ยตกโลก เอ้า อะไรวะ งง อะไรเมนี่บินได้วะเนี่ยมียศอ๋อมียศ แบบนี้อีกแล้ว มันสุ่มแมปหรือเปล่าหรือว่าอะไร ไม่รู้อะ ทุกคนแพนอาจจะ เฮ้ยแพนก็อาจ ไม่รู้อะเวลาเสกสินไม่มีคนแพนก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ได้นะเว้ยจริงๆแต่แพนอยากเล่น Survival อะแพนอยากเล่นแพนชอบเล่น Survival มากเลยแบบ Skywars เอ้ยไม่ใช่ Skywars Survival กับไอ้ Skyblock อะมันแบบมันน่าหนุกอะสำหรับแพนนะแต่สำหรับบอสคือแบบแพนอยากชวนบอสมาคลิปด้วยเว้ยแต่คือบอสมันไม่ชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับ Survival อะคือมันบอกว่ามันคนเน็ตกากแพนอีก2 ขีดอะ เขาอาจจะอยู่ไกลหรือเปล่าประเทศเขาเนี่ย เลยประมาณนั้นแหละมั้งไม่รู้อะ <laughs> เริ่มแล้วท่านผู้ชม Murder เอาไม่ใช่อีกโอ้ยเนาะ ไอ้นี่มันใส่หัวมันระแวงวะเอาวะ แพนจะเล่นจนกว่ามันจะได้เป็น murder เนี่ยจริงๆ โอ้โห แม่งอินโนตลอดเลยทุกเกมเลยบ้า เฮ้ย เฮ้ยเป็นปะเนี่ย ไม่รู้อะระแวงแม่งมาหมดแล้วนะเฮ้ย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  มันไม่เดินตาม ดีมากดีมาก ภาษาอะไรวะเนี่ย ใครรู้แปลออกทุกคนแปลให้แพนหน่อย <laughs> เฮ้ยทองอันนี้มัน drop อ๋อคือมันถ้าไม่มีคนเก็บมันก็ drop แบบ อย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรวะ38บล็อก เออฆาตกรมันอยู่แถวนั้นแหละ ฆาตกรมีกี่ตัว2เหรอ มันเป็นคำถามที่โลกแตกมากจริงๆ แพนถามตลอดเลยฆาตกรมีกี่ตัวแล้วแม่งถาม <laughs> ถามแม่งทุก map อะ แพนไม่รู้ว่าแพนเล่นเซิร์ฟต่างประเทศแล้วแพนไปต่างประเทศโอ้ยจบละ ทุกคนคิดว่าคลิปนี้แพนจะได้เป็น murder ไหมแพนว่าอีนั่นแหละเป็นอ่ะไอที่มันเดินตามแพนอ่ะแพนก็ไม่รู้เหมือนกันมันเดินมา มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือว่าไอตัวนั้นเป็นแพนไม่รู้อ่ะ ลองขึ้นไปดูดิมีศพปะโอ้โห ศพเพียบเลย ทุกคน ทุกคนศพเพียบเลยมันอยู่แถวนั้นแหละ ทุกคนเชื่อแพนไหม เฮ้ยอีนั่นป่ะ อีนั่นแหละเป็น เฮ้ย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 ไม่โดน แพนไม่รู้ใครอ่ะแพนไม่รู้ใครเป็นอ่ะอีนี่แบบวะ ใครเป็นวะเนี่ยอีนี่ป่าวะไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้นี่แพนไม่เห็นธนูจริงนะเอ้าไม่ได้ทำอะไรเลย ความระแวงไงไม่กล้าหาญเหมือนตอนเล่นเซิร์ฟไทยเว้ยถ้าเป็นเล่นเซิร์ฟไทยได้ป่านนี้แพนยิงมาแล้วนะ <laughs> มาอีกตาหนึ่งทุกคน ตาสุดท้ายแล้วค่ะ ดูซิเราจะได้เป็น murder ไหมทุกคนมารอลุ้นไปด้วยกันนะทุกคนโอเค อันนี้มันคือด่านไหนวะเฮ้ยไม่เคยเห็นวะ เฮ้ยทุกคนด่านใหม่ปะ อาจจะเป็น map ใหม่มั้งแพนไม่รู้อ่ะ
2 1
หิวมะม่วงโอ้ไม่อยากกินมะม่วงมัน เห็น แล้วอยากกินมะม่วงมันแล้วทำไมมันเดินอะไรมันดูเป็นแก๊งขนาดนั้นมันจะรู้เหรอจะรู้เหรอใครเป็นไอ้บ้า ทุกคนดูมันเดินกันเนี่ย <laughs> อุ้ย drop ทีแม่งได้3 อัน พูดไม่ทันขาดคำเลยแม่ง lag แล้วเนี่ยตอนนั้นหรือว่าเน็ตเพื่อนมัน ping อ๋อน่าจะเน็ตมันแหละ แพนระแวงแม่งทุกคนเลยตอนเนี้ย ไอ้นี่ค้างแล้วโอ้โหรู้แล้วใครเป็น รู้แล้วใครเป็น ไอตัว bot อะไอ robot ปะ robot ไอตัวที่มันหน้าเหมือน robot อะ นั่นแหละ แล้วพาสตีฟถือดาบมาฆ่าแพนเนี่ยแบบเฉยนะเฮ้ยมันกดสวิตช์ได้ด้วยวะ แพนไม่เคยเล่นแบบนี้แต่แบบนี้แม่งรู้สึกว่ามันก็ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้นี่มันเน็ต lag อะ ไอ้นี่มันเน็ต lag อะโอ้โหแม่ง warp ได้ <laughs> จบละ เนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวนั้นเป็นมันถือดาบ ไอ้บ้าฆาตกรแม่ง ping หนักมากเลยอะตอนเนี้ย คือถ้าแพนได้ธนูนี่คือแพนยิงมาแล้วนะ แพนหามันไม่เจอเลยตอนเนี้ย ไอ้นี่มันเป็นไรนะ <laughs> ทุกคนมันตายหรือยังวะไอ้ฆาตกรตัวนั้นอะ ฆาตกรมีกี่ตัววะเนี่ย แต่แพนรู้ว่าไอ้นั่นเป็นแพนเห็นมันถือดาบอยู่เฮ้ย เมื่อกี้ออกหรือว่าอะไรมันออกมั้ง ถ้าตายมันจะขึ้นเป็นศพ เฮ้ย อะไรวะนะ แพนต้องมีไอ้สตีฟนี่แหละตัวใดตัวหนึ่งเป็นอะ แพนต้องไปเก็บทองให้ได้10ก่อน แม่งเหลืออีก2เฮ้ยได้แหละโอเคเฮ้ยทองแม่ง drop เยอะดีเว้ยเฮ้ย ทุกคน เฮ้ยเซิร์ฟนี้ทอง drop เยอะมากเลยอะ ชอบชอบชอบเอ้ยใครเป็นวะ ทุกคนไอ้นี่เป็นเอ้า ก็บอกแล้วไอ้นั่นเป็นเอ้ยขอบคุณไอ้ไม้มากเลย <laughs> ไอ้ไม้ยิงถ้างั้นก็คงไม่ได้ไป คงไม่ได้จบสักที แม่งปิงมาก โอเคนะคะ ถ้าใครชอบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพนด้วยนะคะ ก็แพนจะอาจจะทำคลิปออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแพนก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกผู้ชมก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แพนด้วยนะคะ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย